สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูนะครับเลขกระเป๋านะครับเลขกระเป๋าเงินดิจิตอลนะครับในเว็บ Exchange Satangpro กันครับแล้วก็วิธีการฝากเงินบาทนะครับ แล้วก็ดูเลขกระเป๋าดิจิตอลต่างๆของแอป Satangpro กันครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก่อนอื่นก็เพื่อนๆให้ login เข้ามาในระบบของ Satangpro นะครับนี่ครับเมื่อเพื่อนๆนะครับ login เข้ามาที่หน้าจอของ Satangpro แล้วนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆอยากดูยอดสุทธิของเหรียญต่างๆในกระเป๋านะเพื่อนๆมากดที่ ปุ่มนี้ครับเพื่อนๆนะครับยอดสุทธินะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็ตัวแอปหน้าจอก็จะโชว์นะครับเป็นคริปโตเคอเรนซีแล้วก็เงินสดครับในส่วนของคริปโตเคอเรนซีตอนนี้ นะครับมีเงินนะครับมีเหรียญนะครับ Cardano Ethereum แล้วก็ Ripple นะครับจำนวนเหรียญก็ตามนี้ครับเพื่อนๆนี่นะครับแล้วก็เขาก็คาดการณ์ราคา real time เป็นเงินบาทว่ามีอยู่เท่าไหร่ด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ครับอีกตัวก็คือเป็นเงินสดครับเพื่อนๆเราก็กดนะครับที่ปุ่มเงินสดนะครับตอนนี้มียอดสุทธิเหลือ 0.83 บาทครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ ทีนี้เรามาดูกันครับเพื่อนๆว่า แอป Satangpro นี้เราดูนะครับกระเป๋าของแอป Satangpro ได้ที่ไหนครับไม่ยากนะครับเพื่อนๆก็ให้กลับมาที่เมนูหน้าหลักนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับแล้วก็ไปที่ตรงนี้ครับเพื่อนๆการฝากเงินครับเพื่อนๆนี่นะครับ มุมนี้นะครับกดเข้าไปครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็จะมีเหรียญกระเป๋านะครับเหรียญดิจิตอลต่างๆที่ Satangpro มีอยู่ทั้งหมดนะครับปัจจุบัน มีเกือบ100เหรียญแล้วนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับเป็น100เหรียญแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับเพื่อนๆอยากดูนะครับที่อยู่กระเป๋าของเหรียญตัวไหนครับเพื่อนๆก็ กดเข้าไปได้ครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอนะครับเพื่อนๆก็ลองพิมพ์ดูนะครับ อย่างผมหากระเป๋าของเหรียญ นี่ครับดอลลาร์ดิจิตอลของ Tether นะครับก็ พิมพ์ขึ้นมานะครับตรงนี้นะครับพิมพ์ที่ช่องนี้นะครับนี่นะครับมันก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เพื่อนๆอยากดูหมายเลข นะครับหมายเลขรหัสนะครับกระเป๋าเหรียญนะครับเพื่อนๆก็กดเข้าไปครับนี่ครับ นี่นะครับกดตกลงนะครับก็ เขาก็จะโชว์เลขกระเป๋าเหรียญ USDT ขึ้นมานะครับนี่ครับเพื่อนๆนี่ครับก็ปัจจุบันเหรียญ USDT ต้องบอกว่าเป็นโทเค็นนะครับเขาไม่มีบล็อกเชนของตัวเองนะครับทุกวันนี้ในการย้ายเหรียญเขาใช้บล็อกเชนของตัวอื่นนะครับอย่างเช่นตอนนี้คือเป็นบล็อกเชนของ BNB นะครับเพื่อนๆนี่ครับมีตัวบล็อกเชนมีให้เลือกนะปัจจุบันก็มีเป็นนะฮะโอนเหรียญ USDT ได้ก็มี Binance นะครับ Ethereum แล้วก็ Tron นะครับ TRC 20 ครับเพื่อนๆ หากเพื่อนๆนะครับมีเพื่อนนะครับที่หรือว่าร้านค้าหรือว่าธุรกิจต่างๆก็ต้องการโอนเหรียญเข้ามาให้เพื่อนเพื่อนๆให้เพื่อนๆนี่นะครับ ก็ ต้องแจ้งเขานะครับว่าโอนเข้ามาในระบบของอะไรครับเพราะว่าแต่ละระบบนะครับกระเป๋าเหรียญมันจะไม่เหมือนกันครับเพื่อนๆนี่นะครับเมื่อกี้เป็นของ Binance ใช่ไหมครับนี่นะครับก็ นี่ครับกระเป๋าเหรียญก็เป็นอย่างนี้นะครับใช่ไหมครับนี่นะครับ นี่ครับ OX7 นะครับ แต่ถ้าเป็นของ Tron นะครับจะเป็นคนละอย่างกันนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับ นี่ครับนี่ครับเป็นอีกตัวหนึ่งครับเพื่อนๆก็ต้องแจ้งด้วยนะครับว่าเป็นโอนเข้ามาเป็นใช้บล็อกเชนของอะไรนะครับเราก็ต้องเอากระเป๋าของเหรียญของบล็อกเชนนั้นส่งให้เขานะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับหรือว่าจะเป็นของ Ethereum นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับรู้สึกจะเป็นกระเป๋าของ Binance กับ Ethereum นี่จะเป็นกระเป๋าเดียวกันนะครับเพื่อนๆแต่ Tron TRC 20 คนละกระเป๋ากันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับการที่เราจะส่งถ้าเขาอยากได้นะครับหมายเลขกระเป๋านะครับเราก็สามารถส่งได้เป็น QR code ก็ได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยคือ QR code ตัวนี้นะครับโดยการกดเราบันทึก QR code นะครับแล้วก็บันทึกมาก็จะเป็นไฟล์ JPG ใช่ไหมJPG ใช่ไหมครับเพื่อนๆก็ส่งเป็นไฟล์ JPG นี้ให้เขาก็ได้หรือว่าเป็นเลขกระเป๋าเลยก็ได้ครับโดยการกดตรงนี้ครับเพื่อนๆนี่ครับเป็นการคัดลอกครับเพื่อนๆนี่ครับคัดลอกแล้วนี่ครับแล้วก็ส่งไปให้เขานะครับเวลาเขาโอนเหรียญเขาก็ จะใส่เลขหมาย เลขกระเป๋าเหรียญปลายทางนะครับ ได้ถูกต้องนั่นเองครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวนี้ย้อนกลับมานิดหนึ่งครับมาดูที่กระเป๋า เงินบาทกันบ้างครับเพื่อนๆครับวิธีการโอนเงินเข้าเงินบาทเข้ามาในแอป Satangpro นะครับเพื่อนๆก็มีด้วยกันอยู่2แบบนะครับเพื่อนๆนะครับแบบหนึ่งครับที่ตอนนี้ใช้กันเลยครับคือการฝากเงินแบบทันทีนะครับเพื่อนๆเราสามารถ สแกน QR code นะของ Satangpro นะครับแล้วก็โอนเงินเข้ามาที่ Satangpro ได้ทันทีแล้วก็ ตัวเงินก็จะโชว์ขึ้นมาในระบบทันทีว่าตอนนี้เพื่อนๆมีเงินบาทเข้ามาเท่าไหร่หรืออีกอย่างหนึ่งครับก็คือนี่นะครับคือทำการโอนเงินผ่านเงินบาทไปยังบัญชีธนาคารของไทยพาณิชย์ครับของ Satangpro นั่นเองครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับ เลือกธนาคารต้นทางด้วยนะครับว่าเราจะโอนจากธนาคารไหนครับมาที่ไทยพาณิชย์ครับซึ่งวิธีการนี้ต้องโอนขั้นต่ำที่ 50,000 บาทครับเพื่อนๆนี่นะวิธีการนี้นะครับแล้วก็กดต่อไปนะครับแล้วก็เขาก็จะให้ดำเนินการนะครับ ใส่หลักฐานในการโอนมาให้นะครับหรืออีกวิธีหนึ่งครับตอนนี้ที่นิยมกันคือการฝากเงินแบบทันทีครับเพื่อนๆนี่ครับเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับเพื่อนๆนี่กดฝากเงินแบบทันทีนะครับสมมุติต้องการฝากเงินมา200 บาทนะครับเพื่อนนี่นะครับ เพื่อนๆพอใส่ตัวเลขตรวจสอบแล้วก็กดต่อไปใช่ไหมครับนี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆก็นะฮะเอาแอปกับแอปของ ธนาคารนะครับมาสแกนนะสแกนหน้าจอตรงนี้ก็ได้ครับเพื่อนๆก็จะเป็นการโอน200 บาทนะครับหรือเพื่อนๆนะครับบันทึก QR code ตัวนี้ครับเพื่อนๆนี่ครับ บันทึกลงไปในรูปภาพอย่างนี้ครับเพื่อนๆแล้วก็ เพื่อนๆสามารถใช้แอปนะครับ ธนาคารที่อยู่ในโทรศัพท์เครื่องนี้ในการ สแกน QR code ที่เป็นรูปภาพได้ด้วยครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวมันลองดูกันนะครับเดี๋ยวไปที่หน้าจอหลักนะครับนี่ครับผมไปใช้แอปของ นี่ครับของ กรุงไทยแล้วกันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ วิธีการก็ไม่ยากครับเพื่อนๆกดที่ปุ่มสแกนครับเพื่อนๆ เมื่อกี้เราได้ ดำเนินการ เซฟนะครับไฟล์ JPG ที่เป็นแอปที่เป็น QR code นะครับของ Satangpro แล้วนะครับเพื่อนๆพอมาถึงขั้นตอนนี้ครับให้เพื่อนๆเลือกที่รูปภาพครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับก็เข้าไปเลือกรูปภาพรูปแรกที่อยู่บนสุดคือตัวนี้นะครับที่ใช้ในการโอนเงิน200 บาทของ Satangpro นะครับเพื่อนๆก็กดนะครับ นี่ครับปั๊บเห็นไหมครับเพื่อนๆมันก็ขึ้นหน้าจอมาแล้วครับว่าจะดำเนินการนะโอนอย่างเงี้ยครับ เงินเข้าไปที่บริษัทสตังคอร์ปอเรชั่นนะครับรหัสอ้างอิงนี้นะครับอ้างอิง1อ้างอิง2นะครับจำนวนนี้เห็นไหมครับนี่ฮะ200 บาทตามที่เพื่อนๆกดเลยนะครับหลังจากนั้นเพื่อนๆก็กดต่อไปครับเพื่อนๆนี่นะครับ ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการยืนยันนะครับ หน้าจอยืนยันแล้วกดยืนยันครับ นี่ครับแล้วก็กดรหัสของ กับกระเป๋านะครับ แอปของธนาคารกรุงไทยนะครับเพื่อนๆ ครับเมื่อดำเนินการนะครับยืนยันปั๊บนะครับก็จะมีหน้าจอยืนยันว่าได้ดำเนินการโอนเงินเข้า Satangpro แล้วนะครับเราก็กดเสร็จสิ้นใช่ไหมครับเพื่อนๆนี่ครับแล้วก็มีข้อความแจ้งเตือนมาทีนี้เพื่อนๆไปกลับไปดูที่หน้าจอของ Satangpro ครับเพื่อนๆนี่นะครับเพื่อนๆ ก็จะเห็นข้อความว่าการฝากสำเร็จแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับเมื่อกี้ยอดเงินในระบบของตอนนี้มีไม่ถึง1 บาทใช่ไหมครับก็ไปดูที่หน้าจอหลักนะครับนี่นะครับเพื่อนๆแล้วก็ไปดูที่ ยอดสุทธิกันครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับแล้วก็ไปที่เงินสดที่เป็นเงินบาทนะครับเพื่อนๆนี่ครับมาแล้วครับเพื่อนๆ200 บาทครับไวมากเลยครับเพื่อนๆไอ้ตัวนี้เป็นระบบอัตโนมัตินะครับไม่ต้องมีคนมาคอยตรวจสอบนะครับเพื่อนๆนี่สะดวกมากเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวนี้ของแอป Satangpro นะครับเพื่อนๆครับ ขั้นตอนในการเนี่ยฝากเงินก็มีแค่นี้ครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็การที่จะดูกระเป๋านะครับย้ำอีกทีนะครับกระเป๋า เหรียญดิจิตอลทุกเหรียญนะครับก็ให้ไปดูที่เมนูฝากนะครับ นี่นะครับเมนูฝากนะครับแล้วเลือกเหรียญที่เราต้องการจะฝากครับเหมือนอย่างเป็นของ ADA อย่างเงี้ยครับเพื่อนๆนะครับก็กดเข้าไปใน ADA นะครับ นี่ครับก็จะเห็นโชว์นะครับนี่ครับเป็น หมายเลขนะเป็นหมายเลขนะครับบัญชีกระเป๋า ADA นะครับแล้วก็ ส่งแล้วก็เป็น QR code ก็ได้เหมือนกันครับก็จะไปที่หมายเลขบัญชีเดียวกันครับเพื่อนๆนี่ครับแล้วก็ต้องลองดูด้วยนะครับว่า Cardano มีบล็อกเชนอะไรบ้างนะครับเนื่องจาก Cardano เป็นคริปโตนะครับมีบล็อกเชนของตัวเองนะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นบล็อกเชน Cardano ครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นอย่างตัวอย่างเบื้องต้นนะครับหรือว่าจะเลือกตัวอื่นก็ได้นะครับเพื่อนๆนะครับลองไปหาดูตัวอื่นเอาก็ได้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นะครับหรือว่าอยากเลือกเป็นนะครับ Bitcoin ครับ BTC เนี่ยครับเพื่อนๆนี่ครับ Bitcoin ก็กดเข้าไปนะครับ เราก็จะมีเหมือนกันนะครับเป็น QR code เหมือนกันเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ QR code แล้วก็หมายเลขบัญชีของ หมายเลขกระเป๋า Bitcoin เนี่ยครับเพื่อนๆนะครับ Bitcoin เป็นคริปโตนะครับเขาก็จะมีบล็อกเชนของตัวเองก็คือ นี่ครับเป็น BTC ครับหรืออีกอันหนึ่งตอนนี้สามารถโอน Bitcoin ได้นะครับก็คือใช้ Binance Smart Chain ครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับ ก็เป็นทางเลือกในการโอน Bitcoin ในราคาที่ไม่แพงครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับเพื่อนๆก็ วิธีในการดูเหรียญนะครับและการโอนเหรียญนะครับโอนเหรียญเข้ามาที่กระเป๋านะครับ Satangpro นะครับเป็นเหรียญดิจิตอลนะครับแล้วก็เป็นเงินบาทเงินบาทก็ทำจากเมนูนี้ได้เลยครับถ้าเป็นเหรียญดิจิตอลเพื่อนๆโอนมาจากExchange ตัวไหนก็ไปทำจาก Exchange ต้นทางตรงนั้นครับเพื่อนๆนี่ครับ